ตัวผู้เล่นโอเคยัง
เริ่มจะลงตัวแล้วได้ฝรั่งครบแล้วครับ
โซนนั้นมันมีกี่ทีมอะ
11 ทีมครับพี่
ทีมอะไรที่เขาเป็นเจ้าประจำอยู่โซนนู้น
เชียงใหม่แม่โจ้และเขลางเด็กแรกถ้าผมเกาะอยู่ใน1 2 3 4เนี่ย2ผมอาจจะต้องเสริมนิดหน่อยเพื่อลุ้นแชมเปี้ยนลีกอะไรเงี้ยฟุตบอลนะพี่สมัยเนี้ยบอลที3ผมมองว่ามันเท่ากันหมดมันอยู่ที่ระบบมากระบบใครดีกว่ากันการจัดการใครดีกว่ากัน
อืม อืม เห็นว่าเปิดตัวรถถัง
ดิวเนี้ยคือเราคุยกันเล่นรถถังกับน้องดิวเนี้ยก็คือมีพี่โก้และสกรด้วยโก้บอกเฮ้ยทำไมเนี่ยเราก็เล่นอยู่บอลทีมเดียวกันทำไมไม่เอารถถังไป ไปด้วยผมพี่ผมโคตรอยากได้มันเลย
อืม
คือมันไปเนี่ยมันเล่นมั่งไม่เล่นก็ไปแต่ว่าอาชีพหลักก็คือนักมวยคืออยากจะสร้างสีสันกระตุ้นเศรษฐกิจทางภาคข้างบนด้วยผมว่าพอเวลามันมีฟุตบอลเนี่ย
อืม
ยิ่งมีพวกรถถังพวกคนดังๆไปเล่นเนี่ยไปเนี่ยเขารู้ว่ามีมาอย่างเงี้ยมันทำให้ คึกคืนอ่ะพี่เขาเป็นคนสนุกครับเขาเป็นคนตลกเขาเป็นนักกีฬาระดับโลกอ่ะสำหรับผมนิสัยส่วนตัวเขาไม่เคยคิดว่าเขาดังเลยนะ
เออแล้วที่สำคัญมันไม่เคยเศร้าด้วยไม่เคยสลดด้วย เฮฮา
มันไม่สลดแล้วมันก็ไม่เคยทำให้เพื่อนร่วมทีมสลดเพื่อนร่วมทีม enjoy